นี่คือปลาทะเลนะครับ
จานละห้าสิบจานละร้อยกุ้งทะเล
ต้นตาย นี่คือตลาดที่อ่าวสามแยกอ่าวนางไอ้ปลาเป็นๆเลย
ที่พ่อปู โลเท่าไหร่คะ ปูเนื้อนะ กุ้งลาย
ปูปลาครับอาหารทะเลที่กระบี่ฮะ
มากเลย
นี่คือปลาอะไร
ปลาอะไรนี้
ปลาใบปอค่ะนี่ สดๆเลยนะคะ
ตัวใหญ่มาก
ขายยังไงอย่างเงี้ย
ขาโลร้อยหกสิบจ้ะ
เอาไป
สดๆนะคะเดี๋ยวดูได้ค่ะ
เอาไปทำอะไรกินนะคะ
เนื้อมากกินอร่อยเลย
ไปย่างเหรอ ไปย่าง
ค่ะปลาเนี้ยค่ะปลานี้ย่างทอดปลาราดพริกก็ได้แกงก็ได้ค่ะต้มยำก็ได้ถ้าย่างกินอร่อยค่ะย่างทั้งเกล็ดนะคะ
อ๋อ หนูมาเที่ยวไงมันไม่มีที่ย่างให้
มีที่ย่างไม่มีที่ย่าง ถามก็ดูแล ก็ย่าง
สดๆที่นี่ขานะครับสังเกตขาจะเป็นขาขมิ้นนะครับไม่ใช่ขาแบบขาขาวนะครับขาขมิ้นฮะ
โลละยี่สิบบาท อันนี้ปลาตัวเริ่ม
นี่มันสดๆ นี่คือปลา อืม อืม โอ้ ที่เจงค่ายดูครับหน้าตาน่าทานมาก
อันนี้โลละร้อย
นะจ๊ะ
นี่ปลาอะไรวะ
ปลาสบายคล้ายๆกับปลาซาบะ
สดมาก สดมาก
อืมเนี่ย ไก่บ้านก็มี
สดมากครับกินกันนะอืม
ไม่รู้ ผลไม้ เอากล้วยไปกินเออ
เอา
กล้วยเอา อันนี้ลูกอะไรอ่ะมะม่วงเหรอ
ไม่ไม่ใช่ครับ หมุดครับหมุด ลูกมุด
มดคืออะไร
ลูกมุด
ลง
แกงส้ม ลิดเปลือกกันออกแล้วแกงส้ม
อ๋อเปรี้ยวๆเหรอคะ
ครับ
ตั้งใจ หอมหอมกล้วยหอมมาก
หอมกล้วยหอม
ไปกิน อันนี้ปลาอะไรปลาอะไร เดี๋ยวสดนะ ปลาอะไร ปลาอินทรี
เฮ้ยนี่ปลา
ปลาเก๋า อืมปลาสดนะ
ปลาอะไรไม่รู้
อืม
ปลากระบอกเหรอคะ
มันก็บอก
อ๋อ ปลากระบอก
นั่นน่ะกินไม่ยังหรอก
อันนี้คือหอยหลอดใช่ไหมคะ
หอยแทงหลิว
อ๋อหอยแครง อันนี้ใบอะไร
ผักอันนั้นเลยที่ยังกินเนี่ย
อ๋อที่เรากินนั่น
เออ ปลาบอก อืมได้พูดกัน อาหารทะเลสดๆนะ
หอย หอยอะไรคะ
หอยแครงลวกแล้ว
หอยนั่นไงหอยอะไรอะไรนะ หอย เขาเรียกว่าหอยอะไรนะ
อืม
หอยไอ แมงภู่นี่ไง
หมูเล็ก มีปลาสดๆครับอันนี้ปลาตลาดตลาดอ่าวอ่าวนางนะครับสามสามตลาดสามแยกไฟแดงอ่าวนางนะครับ อันนี้ก็เป็น
อันนี้ปลาอะไรนะอันนี้ปลาอะไร
มีทุกวันนะครับ
มีทุกวันไหมคะตลาด ตลาดตลาดมีทุกวัน
อืมเข้าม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 าซื้อกัน
ตอนกลับเข้ามาซื้อ ตอนกลับเข้ามาซื้อกัน
หมดแล้ว หมดแล้วที่ อยากพูดภาษาใต้เป็นมากเลย อยากพูดภาษาใต้เป็น มาฟังเป็น พูดกับสื่อสารกับเขารู้เรื่องนั่นไม่สนใช่ป่ะ
อันนั้นมันมี
เดี๋ยวยังไง ผมฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับยังไงก็กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับ
มันมีอีกอยู่มันมีอีกอยู่
อาหารสดๆจาก อ่าวนางครับ